เอาละก็กราบสวัสดี ทุกคนด้วยนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
Chegou a hora, solta o som.
คาคาโฮนะวันนี้ก็ผมก็จะมาแบบ ทดสอบนะว่าแบบ แรงเอิมแรงแดงแต้มสามพันห้าจะเจอไก่อย่างที่ทุกคนบอกกันมาหรือเปล่านะว่าเจอไก่เนาะ นี่ครับแต้มแล้วของผมว่าประมาณนี้ สามพันห้านะจะประมาณจะสามพันหกนะค่ะอีกประมาณห้าสิบแต้ม ไม่ใช่ดิไม่ถึง เออประมาณ ว่ามันจะเจอไก่จริงหรือเปล่านะผมว่าจะลองแบบ กดแมทไปเล่นให้ดูนะ อืม มา เล่นคู่ ไม่มีเพื่อนเล่น <laughs> ผมแนะนำว่าแบบเล่นโซโล่นะเมื่อก่อนผมชอบเล่นคู่นะ อืม เนี่ย clan ใครอยากเข้า clan ก็ทักรายละเอียดด้านล่างนะ Discord ฟรีนะ คนใน clan กำลังน้อยเลยถัวถึงทุกสัปดาห์ไม่ใช่ดิมาแล้วแต่เราจะช่วยกันฟาวนะ อาทิตย์นี้ผมก็ทำคนเดียว ไม่ใช่หรอก ผมใช้ auto click เองนอนดูถั่วขึ้นอ่ะ โอ้โหเพื่อน
Chegou a hora, solta o som.
เพื่อนไม่มีเล่นโซโล่ที่ฟ้า skill ที่ให้ใช้ก็ skill นี้นะ เอิมประมาณนี้นะเคลลี่แม็กซิมโมโคนะผมติดโมโคมากเลยตอนนี้เพราะว่าแบบมันดีนะผมว่า โอเคเริ่ม โอเคครับตอนนี้เราก็ได้อยู่บนเครื่องบินนะแล้วก็โดด ในเมืองที่แบบสุดขอบ map สักนิดหนึ่งนะเพื่อเป็นการ save แต้มนะครับ อืม ผมก็เลือกที่จะโดดที่เมืองอะไรวะเนี่ยไม่มีชื่อด้วย เอาใกล้ๆสนามยิงเป้าอ่ะเออนั่นแหละ ดูคนดูก็ดูเอานะ มันไม่ใช่สุสานไม่ใช่สนามยิงเป้ามันคือตรงอะ บ้านใหญ่ไหมบ้านหมู่บ้านบ้านผู้ใหญ่ เราก็จะลงไปฟาร์มนะ ตอนนี้ก็ ฟาร์มจะมาได้สกากับปืนพลาสมาแล้วนะครับ ผมว่าแบบนี้ก็ไม่ติ่งนะดูจากคนแล้วก็ดูจากวงนะนะ วงวงแรกนะคนเหลือคนเหลือสามสิบกว่าเองนะก็ถือว่าแบบ สุดยอดเลยนะแบบนี้นะเหมือนว่าแรงเราจะบวกฟรีนะถ้าเล่นแบบ safe ไม่ใจร้อนนะ เฮ้ยผมมีคน แปะ โอ้โห มันล็อกว่ะช่างมันไม่เป็นไรเอาตายไว้ก่อนเนี่ยครับก็เจอแบบคนไม่ตึงนะ ดูดิยืนนิ่งให้ยิงฟรีเลยเห็นไหม นี่คือข้อดีของการขึ้นแรงแดงมาแล้วสามพันสองก็ไม่เจอนะไม่เจอตึงมากที่ผมเล่นนะ อืมแรงที่ตึงที่สุดคือผมคิดว่าน่าจะเป็น diamond สาม diamond สี่นะ ตึงสุดแล้วถ้าใครแนะนำอยากจะไต่นะผมแนะนำว่า เล่นโซโล่เอานะ มันไม่ค่อยตึงมากนะมัน มันไม่ตึงเหมือนเมื่อก่อนอะเอ้ย เมื่อก่อนนี้ผมต้องแบบมีตี้มีคู่แบก ในแบบโซโล่ อ่ะตอนนี้ถ้ามาฟาร์มมาถึงจนอู้เหลือแล้ว ของก็มีพอประมาณคนละยี่สิบปลายๆนะ อืม โหโดดยากโดดยิงอย่างวันนี้ เฮ้ยถังน้ำมันอย่าบอกนะรถมันเติมน้ำมันได้ เฮ้ย มันเอาไว้เติมน้ำมันรถเหรอวะ ไม่รู้ดิต้องลอง แล้วมันแบบให้แลกผมไม่รู้เอ้ย ยังไม่ได้ดูเลย ของสวงวะเอ้ยสองควง ของค่อนข้างที่จะพร้อมนะ กระตุก โอ้โหโอ้โห แลกยังเห็นได้ชัด วงแรกก็ชิวนะ ดูดิแบบไม่ได้ทำอะไรอะถ้าสมมติผมนั่งแคมป์ คนก็ลดเรื่อยๆอันนี้ผมจะแบบเดินให้ดู ปกติผมก็นั่งแคมป์ไปเรื่อย คนมันลดเร็วนะอืม ชิว เกมนี้โคตรชิวเลย ตอนมันบางบางตามันก็เจอตึงนะแต่ว่า มันไม่ได้เจอไก่ทุกตา ถ้ามันเจอไก่ทุกตานี่โอ้โห โอ้ย เอาแล้วถ้าแบบไอ้นี่เราแบบเดินฟาร์มไปชิวๆนะ มันเจอคนไม่ตึง ดูดิชื่อเนี้ย ก็ฟาร์มไปเรื่อยนะ โอ้ยค้างบ่อยอย่างว่ามีคนมาวันนี้ ไม่เจอซิตี้ไม่เอานะ โอเคผมเห็นรถละ เพราะว่าผมจะขี่รถไล่ล่าวะไล่คนดูดูเลย ลบก็อัดไม่อ่ะเอ้ยไม่ได้เสียวอ่ะ โห โห จะไหวไหมเนี่ย ไหวดิสปอร์ตซะอย่าง โอ้สปอร์ตซะอย่างยั้งข้างเลย มันมีคนวะทำไมผมค้างบ่อยอย่างตรงนี้ เพราะผมอัดคลิปมันเพิ่มความแหลก ชิวครับ ขี่รถหาเลย เอาละตอนนี้ก็ขี่มันจนถึงพีคแล้วนะก็เหมือนจะเจอคนข้างหน้านะ ผมก็จะแบบบวกให้ดูเลยนะ เออถ้าแพ้ก็ ลบนะแต่ลบน้อย คนเหลือประมาณสิบกว่าคนเนี่ย จอด ก็ไม่เห็นอยู่ไหนวะ ดูดูกันละกัน เล่น เอฟ ดี ด้วยน่าก็โอ้ยค้างโอ้ดีนะมันไม่ยิงว่ะกดผิดเมื่อกี้ โทษทีอินไปหน่อย ผมไม่โดนเลยเมาส์เร็วจัด กดตัวไปหนึ่งสเต็ปไม่ติดหัว เดี๋ยว โอ้ไอ้นี่มันทำไมมันจะดันอ๋อมันดันเขาหิน เราใส่เลยพันเนี้ย จากประสบการณ์ล้านปีที่เล่นมาวิ่งใส่ปั๊บชนหินปั๊บเกือบแตกครับพี่น้องพี่น้อง ประสบการณ์ร้อยปียังไม่ทำให้เราพลาดสวย โอ้โหเกือบแตก โอ้โหทำเป็นเล่น ถือว่าเขาก็ยิงเป็นอยู่นะ แบบไม่ได้แบบไอ้นั่นขนาดนั้นแบบไม่ได้เล่นไม่เป็นเลย อืม ไปขึ้นรถก่อนอยู่อยู่อยู่บ่อได้อยู่ ขึ้นรถปั๊บ เฮ้ยกระสุนพอวะ เมื่อกี้ผมลืมดู แต่เมื่อกี้ก็เก็บมาหน่อยเงี้ย เก็บไอ้วอ ก็ถือว่าไอ้วอเยอะนะใช้โคตรเปลืองเลยดูจากตัวเมื่อกี้ดิ ฟ้าผมจะยิงมันได้ ไอ้วอแทบหมด แล้วแล้วก็โดนมันส่วนตายด้วยนะประเด็น ไปมุ่งหน้า ไปไปมุ่งหน้าหาคนกัน หืมครั้ง เหมือนผมจะเห็นคนข้างหน้าในวันนี้นะ เห็นแต่ไกลๆนี่ หนึ่งไอ้วอ ยังไม่ทันยิง สามไอ้วอหมดไป ไม่โดนชิบละโคตรเปียงเลย ไม่โดนอะไรของกูเนี่ยโอ้โหโดนส่วนดูมันดิมันไม่ตั้งเลย แต่มันยิงโคตรเจ็บอะ แล้วดูผมโอ้ยบิ๊กฟุตมา เอาเฮ้ย ค้างโอ้นึกว่าตายแล้ว ปอแปะปอแปะปอแปะมาทำไม มาทำไมมาทำไม เฮ้ยมาไปหนึ่งหัวหนึ่งหัว เฮ้ยมันมีสองตัวใช่ไหมนั่นไงไอ้นี่นั่งเนียนนะ ไปไป สองหัวโอ้ชิวๆครับชิวๆก็เป็นผลแหละนะว่า เจ๋งมากตึงมากนะเอง ถ้าใครขึ้นมาแล้วก็สบายแล้วแต่ที่จะตึงที่สุดคือไดซี่นะ อืม พยายามขึ้นขึ้นได้มาปุ๊บก็ชิวแล้วเอง เก็บของก่อน โอ้โหโดนเปิดชิวไหมล่ะชิวไหมล่ะ เปิดไปหนึ่งสเต็ปนะจังหวะนี้เอายังไง วิ่งเข้าใส่รถ เราจังหวะนี้ขี่ชาร์จ จังหวะนี้จังหวะนี้โป๊ะหนึ่งสเต็ปสับสับไอ้วอปั๊บโอ้โหไอ้วอหนึ่งลูกตั้งไปติดตรงไม้อีกหนึ่งลูกยิงไปอีกหนึ่งนัดลืมรีแม็กชิปชิปโอ้โหโดน เอ็ม พี ลูดหมดแม็กล่อซะหมกแม็กเลยครับพี่น้องนี่ก็เป็นผลแห่งการห้าวนะ แรงก็แบบบวกอยู่นะ บวกสิบก็ถือว่าใช้ได้ โอเคบ๊ายบายคนดูฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะไว้เจอกันใหม่นะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย กดไลค์กดซับกดแชร์ด้วยนะ